ใครสนใจบูชาปู่เพชรนาคราชที่ปลุกเสกจากพระอาจารย์พี่ลุงเอง เสริมดวงหนุนดวง โชคลาภและเมตตาค้าขายและมีกำไร บูชาไปแล้วเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง แอดไลน์ตามที่พี่ลงหมายเลขให้นะ หมายเลขเบอร์โทรและแอดไลน์ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่ลุงมาจับแนวทางลงแนวทางสองตัวบนชุดเต็มเนาะสองตัวบนชุดเต็มเด้อน้องๆ เดี๋ยวพี่ลุงใส่แว่นตาดู เป็นแค่แนวทางให้เด้อน้องๆ งวดนี้พี่ลุงจะบ่ตัดดับให้แต่ว่าพี่ลุงกะเขาเรียกอิหยังล่ะ พี่ลุงกะจะตัดดับของพี่ลุงปกตินั่นแหละ แต่ว่าถ้าผู้ใดที่สนใจอยากให้พี่ลุงมาตัดดับให้จังซี้ พี่ลุงก็จะมาตัดตัวที่ว่าพี่ลุงชอบเนาะ แต่ว่าพี่ลุงอ่ะ ใจพี่ลุงอ่ะ อยากให้น้องๆเนาะมักชุดใดจังซี้นะก็จับไปก่อนจังซี้นะ ถ้าเจียพี่ลุงอ่ะจับผิด แนวทางผิดจังซี้นะ แต่ว่าสูตรนี้ที่ว่าพี่ลุงลงงวดที่แล้วล่ะ แล้วพี่ลุงอ่ะตัด4ออกน้อง เพราะมันดับ4บน4ล่างอะหยะเลย เห็นบ่ พี่ลุงจะบ่ตัดให้ ให้น้องๆพิจารณาเอาเด้อ มักตัวใดก็จัดเลย อันนี้สูตรสองตัวบนเด้อน้อง สองตัวบน สูตรนี้คือสูตรงวดที่แล้วที่ว่าพี่ลุงอ่ะตัดออกนั่นแหละน้องๆ คือสูตรนี้ล่ะ ที่ว่ามันออก94 มันก็94ตรงๆ แต่พี่ลุงอ่ะ 9559 เห็นไหม มักหลาย เห็นบ่ มันไปอยู่หลักร้อยเนาะ เสียดาย เอาไหม งวดนี้เขา พี่ว่าเขา <laughs> เนาะ เฮาก็ต้องเอาเว้าเรื่องของเจ้าของ มันต้องเข้าแม่นบ่น้องๆเนาะ สูตรเฮามันก็ต้องเข้า คือสูตรนี้ล่ะน้องๆเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแนวทางเอา ว่าพี่ลุงจะลงสอง อันนี้สองตัวบนนะ เดี๋ยวพี่ลุงจะมาฟันเด่นอีกทีหนึ่ง เด่นบนล่าง เนาะ ที่พี่ลุงมักนี่สินะ บนล่างนั่นแหละ เหมือนเดิมเนาะ ค่อยๆเป็นไปทีละสเต็ปเนาะน้องๆเนาะ โอเค สู้ต่อ จำไว้เด้อ สูตรนี้คือเข้าเด้น้อง เข้านะ เข้าทุกงวดนะ แต่พี่ลุงตัดที่ดับออก งวดนี้พี่ลุงไม่ตัดออก ถ้าใครบอกว่าพี่ลุงตัดให้แน่ หรือว่าเอาตัวที่พี่ลุงชอบมา ถึงคอมเมนต์มา โอเคเนาะ ไปเบิ่งกัน มาจ้า มาเข้าตัวเลขเนาะ สองตัวบนเนาะ สองตัวบนเด้อน้องๆ เป็นแค่แนวทางให้เนาะ พิจารณาซ่อม พี่ๆ อาๆ ทุกคนเนาะ รัฐบาล พี่ลุงเป็นแค่แนวทางให้เนาะ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา พี่ลุงก็อยากให้แนวทางของพี่ลุงเข้าคือกันเนาะ จะได้มีเงินมีทองกันเนาะ ใครไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจนะ สู้ต่อ พี่ลุงเป็นคนให้ พี่ลุงยังสู้ต่อให้เลย ปวดหัวกะด้อน้องๆ เอ้ย พี่ลุงก็พยายามหาเวลามาเฮ็ดแนวทางให้เนาะ อันนี้สองตัวบนนะ อันนี้สองตัวบนเด้อ พิจารณาซ้อมนำกัน อันนี้คือชุดเต็มเด้อน้องๆ ชุดเต็มนะ ชุดเต็ม พี่ลุงเขียนตรงไหนล่ะ ชุดเต็ม อ่ะ เขียนตรงนี้ก็ได้เนาะ ชุดเต็มนะ ของเขาเข้าซุงวดเด้อ ไอ้สูตรนี่ ผิดแต่ว่าพี่ลุงอ่ะ ตัดเขาออก อันเนี้ยเด้อน้อง พี่ลุงเลยบ่อยากตัดให้ ให้น้องๆ พิจารณาเอาเนาะ อันนี้หลัก 10 นะ 10 อันนี้หน่วย หน่วย เฮ้ย ตัวหนังสือเนี่ยพี่น้อง โอเค มีอะไรบ้าง ถ้าผู้ใดต้องการให้พี่ลุงมาตัดว่าตัวที่พี่ลุงชอบนี่สิ ถึงคอมเมนต์มาบอกพี่ลุงก็ได้ อันนี้น้องๆ เบิ่งชุดเต็มเข้าไป พี่ลุงว่างวดนี้เข้าแท้อีกแน่แน่นอน สอง อันนี้หลักหน่วยนะ ถ้าใครบ่แน่ใจก็กลับตัวนำเด้อน้อง กลับตัวด้วยนะ เนาะ เห็นบ่น้องๆ เนาะ มี 05 แล้วก็ 06 ถ้าเฮาบ่มักศูนย์จังซี้ เฮาก็ตัดออกไปจังซี้แม่น้องๆ ถ้าเราไม่ชอบเนาะ แล้วก็ 08 15 16 17 18 เห็นชัดเนาะ พี่ลุงพยายามจะอันนี้ แล้วก็ 25 26 27 28 แบบว่าเฮามักชุดใดอ่ะ เฮาก็จับชุดนั้นน้องๆ มันความมักแต่ละคนบ่คือกันเนาะ อันนี้คือชุดเต็ม ที่พี่ลุงบ่ได้ตัดเด้อน้องๆ ที่พี่ลุงยังไม่ได้ตัด พี่ว่ามันต้องมีโดนใจไผสักคนหนึ่งเนี่ย มันเบิ่งแล้วถ้าเกิดเลขบางอย่างมันมีนอกรอบ พี่ลุงก็สิมาลงแบบว่านอกรอบเนาะ คือสงสัยนั่นแหละ เพราะว่างวดนี้พี่ลุงไม่เอาของใครลงเลย พี่ลุงสามารถมาลงบอกน้องๆ ได้ นอกรอบอย่างเงี้ย ของแอดลุงเนาะ อันนี้หลัก 10 นะ อันนี้หลักหน่วย ถ้าไผบ่มั่นใจหลักของพี่ลุง กลับตัวเลย ตัวที่เจ้าของมักกลับตัวเลยเนาะ พี่ว่ามันน่าจะเข้านะ งวดนี้พี่เบิ่งอยู่นี่ เพราะเลขของพี่ลุงบนล่างไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่ลุงจะมาเด่นบนล่างให้อีกเทื่อนึง ถ้ามันสงสัยตัวไหน พี่ลุงจะมาว่านอกรอบที่สงสัยเนาะ โอเคนะจ๊ะทุกคน เป็นแค่แนวทางให้นะ เดี๋ยวพี่ลุงเบิ่งบ่มีหยังผิดบ่ โอเคเนาะ เอาแคปไว้ แคปไว้ แคปไว้ โอเคนะจ๊ะ ขอทุกคนมีโชคนะ พี่ลุงมาบอกแค่นี้ค่ะ แนวทางสองตัวบนเด้อน้องๆ โอเคจ้า บ๊ายบาย